สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ตำไส้ตันนะพี่น้องเด้อตำไส้ตันใส่ ใส่สตอครับผม นี่โอ้ เผ็ดๆพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆเนาะครับน้อง ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดพี่น้อง ใส่ สตอนำพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆโอ้ยน้ำลายไหล ผักกับผักแก้มก็มีไอ้ มะระพี่น้องมะระจีนนะครับเนาะแล้วก็ผักกาดกรอบพี่น้องแล้วก็สลัดคอสพี่น้องเนาะครับเนาะได้แคบหมูมานำครับถุงนึงครับเฮ้ย แก้เผ็ดแก้นั่นพี่น้องเอาจังได๋ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะมากดไลค์กดแชร์มากดติดตาม ได้เป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าว ชาแนลนะพี่น้องเนาะมามามาพี่น้องมันมากิน แซ่บๆเหมือนกันครับผมอันดับแรก กินข้าวฮองท้องกันพี่น้องเลย <laughs> สายตำสายน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวเหนียวฮองท้องพี่น้อง น้ำลายไหล รสชาติเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อนัวน้ำปลาร้า ไส้ตันยำกรุบกรุบกรุบเข้าท่าพี่น้องเลย อืม ซดน้ำตำครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อืม มามาพี่น้อง มากินแซ่บๆ กันครับผม พี่น้องทางเหนือก็มากินลำๆด้วยกันนะครับเนาะตำไส้ตันเผ็ดๆใส่ปลาร้านัวๆลำเหมาะขนาดพี่น้องเลย โอ้มะระจีนแซ่บพี่น้องขมจำนำกรอบ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำตำพี่น้อง จ้ำน้ำตำนัวๆโอ้ขอท่าพี่น้อง ผักกาดกรอบนี่หวานหวานพี่น้อง นี่กรอบนะ มาจวดจัดครับพี่น้อง สะตอฮอดอยู่ทางใต้พี่น้อง <laughs> อืม สะตอขอนทั้งไต ตบท้ายด้วยมะเขือเทศพี่น้อง จะบักพริกพี่น้อง อืม สมอะไรพี่น้องเลย บักนาวล้างปากพี่น้อง โอ้แซ่บคักครับพี่น้อง ตำไส้ตันเผ็ดๆพี่น้องกับผักกรอบๆใส่สะตอพี่น้องโอ้สุดเท่านั้น <laughs> สำหรับกินก็อิ่มนะครับผมเอา นี่คือเก่าครับก่อนจากก่อนลาแล้วครับพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับร่ำร่ำรวยสุขสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ